ในที่สุดสิ่งที่ชัดออกมาเมื่อวานก็คืออัยการสูงสุดเห็นด้วยแล้วตามกับที่ทีมอัยการทำงานมาก่อนนั้นแล้วบอกเอออ่ะโอเคได้ก็เลยลงนามตอบถ้อยคำต่อศาลรัฐธรรมนูญในประเด็นที่คุณธีรยุทธสุวรรณเกษรเนี่ยเป็นผู้ยื่นร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามที่เมื่อสักครู่นี้ผมบอกไป
อา ใช่ ค่ะ ค่ะ
นะครับก็บอกไปบอกว่าเรื่องนี้ไม่เข้าหลักเกณฑ์ว่าเป็นการล้มล้างการปกครองก็มีคำสั่งทางอัยการสูงสุดนะครับไม่รับดำเนินการตามที่ร้องขอ
อืม
นะครับ
ค่ะ
เรื่องนี้
แต่อันหนึ่งค่ะ เวลาที่อัยการสูงสุดบอกว่ามีมตินะไม่รับดำเนินการตามคำที่ร้องขอนะ แต่ศาลรัฐธรรมนูญจะยังมีอำนาจพิจารณาคดีต่อไปได้นะคะ
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเห็นพาดหัวปั๊บหนึ่ง ทุกคนต้องความเห็นก่อนแน่เลย อ๋อ อัยการสูงสุดไม่ฟ้อง ไม่เข้าข่าย
อืม
แสดงว่าจะต้อง
จบละ
อืม
อืม
แต่จริงๆแล้วศาลรัฐธรรมนูญยังสามารถทำต่อได้
ซึ่ง ซึ่งแนวโน้มแนวโน้มก็ค่อนข้างจบอะนะฮะแต่ว่าแต่ว่ามันก็ไม่แน่นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีหลายๆส่วนที่เขาก็คานอำนาจตรวจสอบกันนะฮะอัยการทำงานส่วนหนึ่งมีความเห็นออกมาเรารับทราบประชาชน
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในมุมนี้ผมก็โปร่งใสดีนะครับอัยการสูงสุดทำงานต่อ
ค่ะ
อ่าตอนนี้ก็เดี๋ยวก็รอดูว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีอำนาจพิจารณาคดีต่อได้จะมีมุมที่ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาเรื่องนี้แตกต่างไปหรือเปล่า
ค่ะ หรือไม่ก็
แต่ต่อให้เขาคิดว่านะมีมูลก็ยังต้องผ่านกระบวนการอีกยาว
ค่ะ ใช่ค่ะ หรือแม้กระทั่งว่าตอนนี้ก็เริ่มมีการร้องใหม่ คือช่วงนี้เราก็ต้องดูนะคะว่ามันมีการร้องเรียนในเรื่องไหนบ้าง ซึ่งก็เยอะมากอยู่พอสมควร
อืม
นะคะ เช่นการร้องอีกอันหนึ่งก็คือ เอ๊ะ ตกลงแล้วคุณทักษิณควรไหมที่ไปช่วยหาเสียง
ก็ไม่ผิด
เหมือนที่เมื่อวานเราคุยกันที่น้องอ่านถามว่าเออค่ะ
ก็ไม่ผิดอ่าเพราะว่าเขาสามารถไปช่วยหาเสียงได้ในในในขอบเขตของกฎหมายนะฮะแต่ว่าที่จะเถียงกันก็คือบอกว่าขึ้นไปในลักษณะที่เหมือนกับครอบงำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ หรือเปล่า
ซึ่งซึ่งผมก็เขาคงมีเกณฑ์นะฮะแต่ผมยังไม่ได้ตามลงไปลึกถึงขนาดว่าเอ่อสิ่งที่พูดตรงไหนที่จะเข้าเกณฑ์ว่าครอบงำแล้วไม่ได้ขึ้นไปหาเสียง
ค่ะ ค่ะ แล้วท่านนายกเนี่ยก็เลยตอบอันนี้ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยท่านนายกก็แบบว่ามีคำถามคือออกมายืนพบสื่อเลย แล้วก็อ่ะลองดูซิคนนั้นถามอะไรคนนี้ถามอะไร แล้วท่านนายกก็ตอบอันนี้เหมือนกันว่า คุณพ่อเนี่ยก็คงจะเอานโยบายไปเล่าเป็นภาษาง่ายๆให้ประชาชนเข้าใจตรงกัน ว่าแต่ละพรรคก็ต้องการทำอะไรเพื่อประชาชนและประเทศชาติ
อืม
ไม่ว่าการเมืองท้องถิ่นหรือการเมืองระดับประเทศก็ตาม
อืม
นะคะ
ก็บอกว่าหลังจากนั้นก็มีการพูดเป็นสีสันที่ทำให้การพูดคุยสนุกสนานมากขึ้นคือรูปแบบของเวทีปราศัยนะครับเพราะฉะนั้นกรณีของคุณทักษิณก็ทำในฐานะผู้ช่วยหาเสียงคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
การพูดดังกล่าวจะกลายเป็นถูกมองว่าครอบงำรัฐบาลหรือไม่ตนก็มองว่าไม่เพราะในเวทีระดับโลกผู้นำหลายคนอ่ะขออภัยผู้นำหลายประเทศก็มีสัญญาณอันดีที่อยากลงทุนกับประเทศไทย
ค่ะ
และเชื่อและเชื่อว่ามีความเชื่อมั่นมั่นคงมากขึ้นนอกจากนั้นก็ได้คุยกับ ซี อี โอ ของภาคธุรกิจหลายประเทศเชื่อว่าประเทศไทยมีโอกาสอย่างมากส่วนประเด็นครอบงำพรรคหรือครอบงำรัฐบาลไม่มีผลกระทบต่อประเทศหรือการบริหารของรัฐบาลแน่นอน
ค่ะ
แต่จริงๆสิ่งที่คุณแพทองธารตอบตรงนี้ไม่เกี่ยวนะ
ค่ะ
เข้าใจว่าที่บอกว่า
ใช่ ๆมันเป็นคนละเรื่องกัน <chuckles>
ต่างชาติมีความเชื่อมั่นไม่เกี่ยวกับครอบงำหรือไม่ครอบงำนะครับแต่ว่าก็ผมถึงรู้สึกว่าก็มีสิทธิ์ร้องแหละแต่ว่าก็ต้องดูกันต่อว่าอ้าวแล้วแล้วแล้วประโยคไหนล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เรียกว่าครอบงำเราก็จะได้ความรู้ด้วยนะพี่อ้อย
ใช่ๆ ๆจริง
ว่าอ้าวพูดอะไรเรียกว่าครอบงำแล้วพูดอะไรไม่เรียกว่าครอบงำ
ๆ เรามีภาษาทางกฎหมายเยอะมากที่เราได้เรียนรู้ในปี พ.ศ. นี้
สุดๆเลยอ่ะ
Green Morning Show.